ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ talkstory ครับ เรื่องราวในวันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึง kraken หมึกยักษ์ในตำนาน ที่ถูกเล่าขานกันมาหลายทศวรรษ และมันยังเป็นนักล่าแห่งท้องทะเล ที่เหล่านักเดินเรือในมหาสมุทรต่างก็หวาดกลัว และเรื่องราวของมันจะเป็นยังไง วันนี้ talkstory จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ พร้อมแล้วไปกันเลย kraken เป็นสัตว์ยักษ์ในตำนาน รูปร่างเหมือนปลาหมึก แต่มันมีขนาดใหญ่กว่ามากๆ และมันยังเป็นสัตว์นักล่าแห่งท้องทะเล ที่ชาวเดินเรือในทะเลเหนือต่างก็หวาดกลัวไปตามๆกัน และสาเหตุที่พวกเขาหวาดกลัวมันก็เป็นเพราะว่าขนาดตัวของมันที่ใหญ่ยักษ์เอามากๆ และมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับ kraken เจ้าหมึกยักษ์นี้จากรุ่นสู่รุ่นว่า มันได้ทำการโจมตีเรือของนักเดินเรือในมหาสมุทรหรือแม้กระทั่งเรือโจรสลัดเองก็ยังโดนมันโจมตีจนเรือนั้นอับปางลงสู่ใต้ท้องทะเลมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ตำนานนี้ไม่ได้มีการบันทึกไว้ว่าถูกเล่าขานต่อๆกันมานานเท่าใด แต่บันทึกที่เป็นหลักฐานครั้งแรกมาจากนอร์เวย์ เป็นเรื่องราวที่อ้างอิงถึงสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเท่าเกาะลอยน้ำขนาดย่อม โดยถูกเขียนและบันทึกไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่า The Natural History of Norway ที่เขียนโดยบิชอปแห่งเบอร์เกน ซึ่งถ้าใครสนใจก็ไปหามาอ่านหรือศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แต่เรื่องราวที่ talkstory กำลังเล่าอยู่ตอนนี้ จะพาทุกคนจินตนาการไปได้มากกว่านั้นครับ โดยย้อนไปตั้งแต่ยุคสมัยเมื่อหลายร้อยปีก่อน ที่มีการออกล่าอาณานิคมของแต่ละประเทศที่มีการใช้เรือในการเดินทางเพื่อหาทรัพยากร หรือแหล่งที่ตั้งอาณาเขตนั้นๆ ยึดมาเป็นของตัวเอง โดยพวกเขาได้ออกล่องเรือไปในมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวและความลึกลับที่พวกเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าการเดินเรือในครั้งนี้จะเจอกับอะไรบ้าง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่า ที่พวกเขานั้นได้รู้จักกับ kraken หมึกยักษ์มหึมาในมหาสมุทร โดยหลังจากที่พวกเขาได้เดินเรือออกไปนั้นมีตำนานเล่าว่ามีบางสิ่งบางอย่างรูปร่างคล้ายปลาหมึก แต่ขนาดของมันใหญ่ยักษ์เอามากๆ โดยมีขนาดเทียบเท่ากับเรือที่พวกเขาใช้เดินทาง หรืออาจจะใหญ่กว่านั้นก็เป็นได้ และมันได้ทำการโจมตีเรือที่แล่นผ่านมหาสมุทรแถบนั้น บ้างก็รอดชีวิต บ้างก็โชคร้าย โดนมันโจมตีจนเรือนั้นต้องอับปางจมลงสู่ใต้ท้องทะเล และมีผู้ที่รอดชีวิตจากการเดินเรือในครั้งนั้น ได้ออกมาเล่าถึง kraken หมึกยักษ์ ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดหรือปีศาจแห่งท้องทะเล มันมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารเอามากๆ และมันก็ได้ทำลายเรือที่แล่นผ่านทะเลแถบนั้น จนไม่มีใครกล้าออกเดินเรือไปในพื้นที่มหาสมุทรนั้นอีกแล้ว ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็มีคนที่เชื่อว่าสิ่งที่เขาเล่านั้นมันมีอยู่จริง แต่ก็มีอีกกลุ่มคนที่ยังไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเล่า จนเป็นที่ถกเถียงกันมานานจนถึงปัจจุบันนี้ว่า หมึกยักษ์ kraken นั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถค้นคว้าหรือหาคำตอบได้ว่าเจ้าหมึกยักษ์ kraken นี้มันมีชีวิตอยู่จริงๆ หรือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้น แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ามันมีชีวิตอยู่จริงๆหรือไม่ หรือว่าสาเหตุที่ยังไม่มีใครค้นพบหรือเจอตัวมันได้นั้น อาจเป็นเพราะว่ามันแอบหรือหลบซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรที่ใดที่หนึ่งที่ลึกลงไป จนยากที่มนุษย์จะสามารถหาตัวมันได้ เพราะปัจจุบันนี้นะครับ มนุษย์สำรวจทะเลหรือมหาสมุทรได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับทุกคน อาจเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีชีวิตอยู่จริงๆ ใต้ทะเลลึก และไม่ยอมปรากฏตัวให้ใครเห็น เพื่อรอเวลาดักโจมตีเรือที่แล่นผ่านทะเลแถบนั้นอีกครั้งก็เป็นได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวในวันนี้ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับ kraken หมึกยักษ์ ทุกคนคิดว่ามันมีอยู่จริง หรือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้นครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ talkstory เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องราวหรือคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ talkstory ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่รับชมรับฟัง แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ